ยายลูกบอลมาให้แล้ว เพชรเพชร เอาไอ้นี่ออกสายยางอ่ะ กระเด็นใส่แม่
สนุกไหมล่ะทีเนี้ย
มันร้อน
มันร้อนแล้วอาบเล่นได้แล้ว
ให้พี่พอสเล่นมั่งให้พี่พอสถือสายยางมั่ง เฮ้ย อย่าทำพี่พอสอย่างนั้น